สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ซาจะมาสอนทำ Jumpman Challenge นะคะ เป็น Challenge สุดท้ายที่เราจะได้ทำก่อนจะหมดซีซั่น วิธีการดู Quest กดที่ View Quest ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนขวามาเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี Jumpman Challenges Punch Card ขึ้นมาตรงนี้นะคะ วิธีการทำนะคะ ต้องเข้าไปที่โหมดเฉพาะของเขา กดที่ Change ทางด้านขวา แล้วก็ถ้าไม่เคยเข้ามาก่อนนะคะ ก็จะต้องเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ เลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเห็นเป็นแถบของ Jumpman เข้าไปเล่นโหมดไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดต้องการจะเข้าไป hub ของเขานะคะ กดที่อันนี้นะคะ Jumpman Zone และถ้าต้องการที่จะกด Favorite ไว้กดหัวใจได้นะคะ นี่กดหัวใจมันก็จะเข้ามาอยู่ใน My Library กดเลือกแล้วก็พอมันเปลี่ยนเป็น Jumpman Zone ตรงนี้ก็เข้าไปเล่นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างใน ขอบคุณการโดเนทผ่านช่องทาง True Money Wallet จากคุณพลพัฒน์จำนวน ยี่สิบ บาท พร้อมกับโน้ต เอฟ ซี ครับ และจำนวน ยี่สิบเก้า บาทจากคุณอติรัน พร้อมกับโน้ต พี่ทำให้ผมทำภารกิจของ Fortnite ได้ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เราเข้ามาข้างในนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเป็นแมปเฉพาะของเขาที่ถือว่าหน้าตาสวยงามใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่เราต้องทำต่อไปนะคะ ก็คือต้องไปเล่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้นะคะ อันไหนก็ได้ น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้เป็นการใส่ Creator Code ของเขาก็สามารถไปใส่กันได้นะคะ กด Q ที่แท่น หรือตรงนี้ก็ได้ปะ ไม่ได้นะ อ่า โอเค อันนี้นะคะ Play with party and others อันไหนก็ได้นะคะ อันนี้อะไรอะ Color Switch Rumble ไป เราลองไปเล่นกันดูค่ะ อ้าว อ๋อ อ๋อ โอเค กด E ค้างนะคะ พอมันหมุนแล้วก็เดี๋ยวมันจะพาเราไป ในแมปที่เราจะไปเล่น เดี๋ยวซาจะขออธิบายการที่เราจะต้องเข้ามาเล่นมินิเกมพวกนี้นะคะ ทำไมเราต้องเข้า ที่เราต้องเข้ามานะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปเก็บรองเท้าค่ะ การที่เราจะเก็บรองเท้าเนี่ย เราก็จะต้องชนะตามเงื่อนไขของมินิเกมนั้นๆ อย่างแบบนี้นะคะ ที่เป็น เป็นแผ่นสีนะคะ เห็นทางด้านขวาบนไหมคะ มันเขียนว่า survive for five minutes ก็คือว่าเราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วินะคะ น่าจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ วินะคะ แต่ทำไมมันเขียนว่า ห้า นาทีก็ไม่รู้ก็ทีนี้พอเราลงมาแล้วเนี่ยค่ะ เห็นแผ่นพวกนี้ไหมคะ มันจะเป็นแผ่นสี เราก็จะต้องคอยไปยืนอยู่ตามแผ่นสีที่มัน อ่า บอกนะคะ ของทรายเนี่ย ตอนแรกที่ลงมาแล้วใช่ไหมคะ ก็บลูนะคะ ทรายคิดว่ามันเป็นบอกทีมเฉยๆก็เลยไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าจริงๆแล้วเราจะต้องไปยืนบนแผ่นสีน้ำเงินนะคะ คือพอมันเริ่มเกมแล้วมันขึ้นสีอะไร เราก็จะต้องไปยืนตามนั้น พอเราไปยืนได้ใช่ไหมคะ เวลามันก็จะนับว่าเวลาที่เรามีชีวิตรอด ก็คือง่ายๆว่าเพื่อนๆจะต้องไปยืนบนแผ่นสีให้ได้ตามเวลาที่มันกำหนดนั่นเอง ทีนี้ถ้าตายก่อนใช่ไหมคะ ก็จะต้องรอจนกว่ารอบใหม่มันจะเริ่มนะคะ แต่บางเกมเนี่ยถ้าสมมติเราตายแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปฆ่าคนที่ยังอยู่ข้างในได้ด้วย ประมาณว่าแบบเราไม่อยากให้เขาจบเร็วนะคะ ก็รีบไปฆ่าเขานะคะ เขาจะได้แบบว่ามายืนทำ quest ทรมานกับเราไปนานๆมินิเกมแต่ละห้องแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีวิธีการเล่นไม่เหมือนกัน อันที่ทรายไม่ค่อยแนะนำคือไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่าไม่สนุกเลยก็คือไอ้ Tiny Tiny Town มั้งที่แบบมันจะเป็นเมืองแบบที่เราต้องเข้าไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยสนุก การเล่นแผ่นสีอันนี้มันสนุกกว่าที่คิดนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังได้เงื่อนไขไม่ครบหรือว่ายังไม่ผ่านนะคะ ก็จะไม่สามารถเก็บรองเท้าได้เห็นไหมคะ อันนี้แท่นเนี่ยมันจะเป็นสีแดงอยู่ ทรายก็จะต้องไปเอาชีวิตรอดให้ได้ตามที่มันบอกเห็นไหมคะ ทางด้านขวาบน อันนี้ทรายทำไปได้แล้ว สี่สิบทับร้อยห้าสิบทีนี้พอเพื่อนๆครบแล้วใช่ไหมคะ มันจะมีเหมือนเป็นลูกศรนำทางบอกเลยว่าให้เราไปไหนต่อเห็นไหมคะ อันสีขาวๆที่มันขึ้นด้านบนนะคะ แต่ว่าอันนี้มันยังไม่จบแมตช์ ทรายก็เลยยังออกไปไม่ได้นะคะ ก็จะต้องอยู่ให้ครบก่อนนี่เห็นไหมคะ ด้านบนมันบอกแล้ว อ่ะ สีม่วงนะคะ ขอเดินไปที่สีม่วงอีกนิดนึง เนี่ยนะคะ วิธีการเล่นมันก็ง่ายๆ แล้วจริงๆก็สนุกด้วยนะคะ อันนี้ทรายชอบมากเลยตอนที่มาทำคลิป อ่ะอันนี้โดนชนตายนะคะ มันก็เลยออกมาข้างนอก พอออกมาแล้วเนี่ยทรายก็สามารถที่จะไปเก็บรองเท้าได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนะ อ่า เห็นไหมคะ เขียวแล้ว เก็บได้เลย พอเก็บแล้วนะคะ ก็ให้ออกไปที่ไอ้ Jumpman ตรง hub นะคะ hub ของ Jumpman เพราะว่าเราจะได้ไป เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ไปเข้าห้อง วี ไอ พี แล้วก็ทำ quest Jumpman Trick Shot อะไรแบบนี้ต่อค่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่ห้องนั้นนะคะเดี๋ยวทรายขอแนะนำ map อีก map หนึ่งที่น่าไปเล่นแล้วก็ไปเก็บนะคะ ก็คือว่า map อันนี้นะคะ อันที่สามจากทางซ้าย อันนี้จะชื่อว่าอะไรอ่ะ Color Dash นะคะ เป็นการเหยียบแผ่นสีอีกเหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราจะไปอยู่บนรถ ทรายคิดว่ามันสนุกตรงที่แบบรถมันจะแบบบังคับไม่ค่อยจะได้ดั่งใจอะนะคะ ก็แบบยากๆนิดนึง คือยากทั้งกับเราแล้วก็คนอื่นด้วยอันนี้พอมันเริ่มเกมมานะคะ เราจะอยู่ที่รถค่ะ เราก็ต้องคอยเหมือนเดิมว่าเกมมันจะสั่งให้เราไปอยู่ในสีไหนนะคะ ก็ขับเข้าไปที่แผ่นสีนั้น บลูนะคะ บลูก็คือสีน้ำเงินค่ะ แบบนี้นะ อ่า เห็นไหมคะ พอถึงเวลาแล้วแผ่นมันก็จะหายไป ใครตก ใครตกไปด้านล่างนะคะ ก็จะต้องมารอให้เพื่อนๆที่อยู่ในนี้ตายให้หมด แล้วก็เริ่มรอบใหม่วนไปเรื่อยๆ อันนี้นะคะ เราจะต้องอยู่ให้รอดทั้งหมด ยี่สิบ แผ่นค่ะ โอ้โห อันนี้ใส่โชคดีนะคะ อยู่ที่น้ำเงินสองรอบเลย ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าความยากของอันหลังก็คือว่ามันจะมี bumper ด้วย เห็นไอ้ที่มันอยู่ตรงมุมมุมสีไหมคะ มุมมุมแผ่นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปเหยียบมันจะกระเด้งนะคะ แล้วก็จะบังคับยากมาก บางคนเนี่ยนะคะ ทุกอย่างมาดีหมด แต่ว่ามาชน bumper นิดเดียวรถกระเด็นแล้วก็ตกลงไปข้างล่างเลย นอกจาก bumper แล้วนะคะ พออันหลังๆเนี่ย เกมมันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ กระดานมันจะแบบยุบลงไปด้านล่างไวขึ้น ทีนี้พอมันความไวขึ้นใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะต้องกดพุ่งตัวนะคะ แล้วก็มักจะไปตายกันหมดตรงนี้แหละ แล้วก็ไปเริ่มรอบใหม่เอา เมื่อเราเอาชีวิตรอดครบ ยี่สิบ แผ่นแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะมีไอ้เส้นประสีขาวๆนำทางไปที่แท่นของรองเท้าอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย ทรายผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ครบแล้วก็สามารถที่จะเก็บรองเท้าอันนี้ได้แล้วค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ กด Leave Creative ก็ได้หรือว่าจะกด Back to Hub เพื่อกลับไปที่ไอ้ Jumpman ได้นะคะ ขอวาร์ปมาที่เกาะนี้นะคะ อันกลางจะใช้รองเท้าทั้งหมด หนึ่ง คู่ในการเปิด อันทางขวานะคะจะต้องใช้ สาม คู่ในการเปิด และอันทางซ้ายนะคะจะต้องใช้ถึง ห้า คู่ แต่ละห้องเนี่ยนะคะ มันก็จะมีทั้งหมด สี่ challenge นะคะ ก็คือที่ชูดเนี่ย สี่ แบบ เข้าใจว่าแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งหมด สี่ ห้องใช่ไหมคะ สี่ สาม สิบสอง ก็จะพอดีกับ quest ของเรา ทีนี้เพื่อนๆก็จะต้องมาดูนะคะว่าตัวเองเท่าไหร่แล้วของทรายเนี่ย ห้า อันมันไม่พอนะคะ แล้วก็จะต้องไปเล่นแบบเนี้ย เล่นแบบเมื่อกี้ค่ะ ให้ได้รองเท้ามาให้ครบ จะไปเล่นแบบไหนก็ได้แล้วแต่นะคะ ทีนี้สมมุติว่าเราเปิดห้องแรกได้ใช่ไหมคะ เรามีหนึ่งคู่ก็เข้ามาได้เลยค่ะ นี่ พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะไปชมด้านในก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามดื่มด่ำกับบรรยากาศได้ หรือจะเข้ามาทำ quest เลยก็ได้ มันจะมีเลเวลนะคะ มันจะมีเลเวล หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเคลียร์แล้วห้องจะเป็นสีเขียวนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยทรายเคลียร์ไปแล้วนะคะ มันก็จะได้ทั้งหมด สามทับสิบสอง แล้ว คือทรายเคลียร์เลเวล หนึ่ง สอง สาม ได้แล้วค่ะ แต่ละเลเวลพอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะต้องทำตามเงื่อนไขอย่างเช่นห้องแรกนะคะ เราก็จะต้องชูดไอ้สามแป้นเนี้ยให้มันเป็นสีเขียวก่อน ถึงจะเข้าไปชูดด้านในเพื่อที่จะเก็บ quest ได้ Quest นี้เอาจริงๆไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่า กว่าจะทำได้แต่ละห้องเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องไปเก็บรองเท้าก่อน พอเก็บรองเท้าแล้วใช่ไหมคะ ก็จะต้องมาทำชุดบาสแบบนี้ ไซทำหนึ่งถึงสามเนี่ยยังพอไหว แต่ว่าพออันที่สี่เนี่ยไซ รู้สึกว่ามันยากเกินไปอ่ะ ก็เลยไม่ทำแล้ว ก็คิดว่าไอ้ challenge นี้คงจะไม่เอาของไปเลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ห้องที่เขียวก็คือทำไปแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเลเวลสามนะคะ ห้องเลเวลสามมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะต้องชูดบาร์เสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าเราชูดลงห่วงใช่ไหมคะ ได้เงื่อนไขของมันแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ buff นะคะ แล้วก็สามารถที่จะกระโดดหรือว่าวิ่งผ่านข้ามแบบนี้ได้ อารมณ์เหมือนกับอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ ปากัวปะ ปากัวบวกกับการชูดบาร์ซึ่งไม่ง่ายนะคะ บางคนเล่นปากัวก็ไม่ผ่านอยู่แล้วนะคะ ยังจะต้องมาชูดบาสเพื่อที่จะเอา buff อีก ก็ถ้าใครอยากได้นะคะ พยายามทำให้ได้แล้วกันค่ะ สู้ๆ ส่วนทรายเนี่ยคือยอมแล้วค่ะ ขอลากันไปที่ตรงนี้แล้วกันนะคะ อย่าหาว่าทรายแบบไม่พยายามเลยคืออันเนี้ยเพื่อนๆเห็นว่าทรายตัดมาแค่ไม่กี่นาทีใช่ไหมคะ แต่ทรายพยายามทำอยู่นานมากๆจนคือถอดใจแล้วค่ะ แค่แบนเนอร์ไม่ได้ใช้หรอกเอ้ยไม่ใช่แค่สเปรย์เนาะ ไม่ได้ใช้อะค่ะ ใครอยากได้ก็สู้ๆ ขออวยพรให้โชคดีแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน ไปละ สวัสดีค่ะ